ยูโรป้าลีกวันนี้ สาม คู่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคัดเด่นทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องเลยเลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวเป็นคู่แรกเลยครับสำหรับในเรื่องของศึกยูโรป้าลีกนั่นเองเป็นคู่เอฟบอกครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางปาโพสนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับและการแข่งขันของทางเอลฟ์บอกเดียว ห้า เกมหลังสุดครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองและแพ้ไปสองครับเกมในบ้านอย่างเดียวถามว่าดูดีไหมนะครับผมในการแข่งขันมา เจ็ด เกมหลังสุดครับชนะไปถึงห้าครับเสมอไปสองฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นครับกับการกับในเรื่องของทางปาโพสครับปาโพสเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าดูดีครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับแต่ปัญหาหลังของเขาคือเกมไปเยือนครับไปเยือนมาแล้วห้าเกมครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแต่ที่เหลือครับเขาเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งครับเกมไปเยือนยังไม่ดีพอครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาตอนแรกนะครับผมผมก็ยังมองว่าเอฟบอกเปิดมาเบาซะเหลือเกินครับบังคับชนะเพียงแค่หนึ่งประตูหรือว่าจบหนึ่งประตูก็ได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากแล้วครับผมกระแสมันดูแอบเบาไปหน่อยแต่ณปัจจุบันนี้นะผมไหลพุ่งไปแล้วครับต้องบังคับชนะหนึ่งประตูได้ยิ้มหวานแค่ครึ่งเดียวผมก็มองว่ากระแสมันไหลดีขนาดนี้ยังไงวันนี้ก็ต้องเอฟบอกเท่านั้นและเกมในบ้านของทางเอฟบอกดูดูเดือดด้วยนะครับตอนนี้ขอมองที่ทางเอฟบอกไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของเชอริฟทีรัสโพครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางซีล่า เอฟ เค นั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกเหมือนเดิมนะผมแต่ในเรื่องของทางฟอร์มของทางเชอริฟเองในการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งครับแพ้ไปหนึ่งครับเกมโดยรวมก็ถือว่าดูกลางๆครับและเกมในบ้านของทางเซอริฟเองในการแข่งขันมาสิบเอ็ดเกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไปถึงแปดเกมครับเสมอเพียงแค่สามเกมฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างในเรื่องของทางชิล่า เอฟ เค นะครับผมในการแข่งขันมาห้าเกมครับชนะไปสามแพ้ไปสองครับและเกมไปเยือนอย่างเดียวถามว่าดูโดดเด่นไหมก็เกมไปเยือนอย่างเดียวห้าเกมครับชนะไปสี่ครับเสมอไปหนึ่งโดยรวมแล้วก็เป็นทีมสองทีมที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่ครับแต่ต้องยอมรับว่าในเรื่องของประสบการณ์และในเรื่องของชื่อชั้นก็ต้องยอมรับว่าเซอร์ลิฟดูดีกว่าเยอะครับและวันนี้ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับเชอริฟทีรัตโพครับเปิดมาบังคับชนะเท่านั้นนะผมอย่างน้อยคือหนึ่งประตูครับตอนแรกกระแสมันก็เปิดมาหนึ่งเต็มตัวแหละนะผมแต่มันก็ไหลลงแต่ผมมั่นใจว่าเซอร์ลิฟก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่จะชนะได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอชิมที่ทางเซอร์ลิฟทีรัตโพได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นวิลล่าคาคอฟครับเจอกับในเรื่องของ เค เอฟ ลาปินั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมเป็นการเจอกันครั้งแรกเหมือนกันนะผมแต่ในเรื่องของฟอร์มของวิลล่าคาคอฟครับในการแข่งขันมาหกเกมเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสองครับที่เหลือแพ้ทั้งหมดนะฟอร์มโดยรวมย่ำแย่ครับและเกมในบ้านเดียวนะผมในการแข่งขันมาห้าเกมครับชนะสองแพ้ไปสามครับโดยรวมก็ยังดูแย่อยู่ครับทั้งเกมในบ้านหรือเกมโดยรวมกับการกับในเรื่องของลาปีครับในการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะสองครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองครับสามเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยก็คือว่าเอาง่ายๆครับคือในเรื่องของบอลกระชับมิตรมาเขายังไม่ชนะใครเลยครับแต่ในเรื่องของเกมไปเยือนโดยรวมครับการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับก็อย่างที่ผมบอกว่าสามเกมหลังสุดแพ้ทั้งหมดนะครับผมก็ ต้องบอกว่าเวลาฟอร์มที่ไปเยือนของทางลาปีเองนะครับผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้ววิลล่าคาคอฟวันนี้เปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับถึงในเรื่องของกระแสที่จะเปิดมาแรงไปหน่อยนะผมแต่ในเรื่องของมาตรฐานทีมมันดูมีความแตกต่างครับแล้วก็ฟอร์มไปเยือนของทางลาปีเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับด้านนี้ก็ผมเลยมองว่าวิลล่าคาคอฟก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลุ้นมากกว่านั่นเองนะครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางวิลล่าคาคอฟได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปในทั้งหมดสามคู่ครับตัวแรกก็มองไปที่ทางเอลฟอกครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ไปที่ทางเซอร์ลิฟทีรัตโพนะครับและตัวที่สามครับวิลล่าคาคอฟนั่นเองใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ